โอ้โหนี่ครับขึ้นบนเลยลัดไว้ครับก้องพิภพ แข้งขวามาครับโสนน้อย ซ้ายมาซ้ายมาก้องพิภพ โอ้โหนี่ครับ
พยายามยิงหมัด 1-2 พอจับในนี่เห็นเลยครับความแข็งแรง
กีฬาพื้นบ้าน เสียบซ้าย ตีขวามาครับโสนน้อย เขย่าเขย่าเด้งซ้าย ตีซ้ายมาครับก้องพิภพ โอ้โหนี่ครับ โอเคครับ เหน็บซ้าย ยกสี่แล้วนะครับ นี่ครับ จบคนนี้ก็ส่งแฟนๆ ที่อยู่หน้าจอ โอ้โหนี่ครับลากมาเลยครับ เทไปครับ แข้งขวาไปโสนน้อย ตีขวามา เสียบซ้ายมา
กรรมการเซฟเอาไว้ก็ถูกต้องแล้วครับ สี่นะครับพร้อมกับการแข่งขันชกมวยในศึก